สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้นะครับเราจะมาดู ห้า กล้อง Action Cam น่าใช้ในปี สองพันยี่สิบสอง ถึงปี สองพันยี่สิบสาม นะครับ ดูซิว่ารุ่นไหนเนี่ยน่าใช้บ้างนะครับ วันนี้เรารวบรวมมา ห้า รุ่นหลักๆเลยนะครับ Action Cam เนี่ยจะมีหลากหลายรุ่นมากๆเลย แต่วันนี้เราจะมาดูตัวกล้อง Action Cam ที่ใช้งานได้ดีนะครับ แล้วก็มีขายอุปกรณ์เสริมอะไรต่างๆเนี่ยมีเยอะแยะมากมายเลยนะครับ วันนี้เรารวมมา ห้า อันดับให้ได้ดูกันนะครับ ในปลายปี สองพันยี่สิบสอง นี้นะครับ เรามาดูที่ตัวแรกก่อนเลย คนรู้จักแน่นอน ตัวนี้คือตัว GoPro สิบเอ็ด นะครับ ตัว GoPro สิบเอ็ด เนี่ยเพิ่งออกมาสดๆร้อนๆเลยนะครับ ไม่นานนี้เอง ตัวนี้นะครับราคาเนี่ยตัวของเขาอยู่ที่ หนึ่งหมื่นแปดพันห้าร้อย บาท ข้อดีของกล้องตัวนี้ก็คือแน่นอนครับเป็นกล้อง Action Cam ที่ทนน้ำทนฝน ทนฝุ่น ทนการกระแทกได้แบบอย่างดีเลยนะครับ เป็นกล้อง Action Cam สำหรับสายปกติหรือว่าสายลุยเนี่ยสามารถใช้กล้องตัวนี้ได้เลย GoPro เนี่ยเขามีชื่อเสียงมานานอยู่แล้วนะครับ จริงๆแล้วตอนนี้ GoPro สิบ ก็ยังมีขายอยู่นะครับ ก็ราคาจะถูกลงกว่าตัว GoPro สิบเอ็ด แต่ถ้าเกิดใครอยากได้ล่าสุดนะครับ ก็จะเป็นตัวนี้เลยในปี สองพันยี่สิบสอง ถึง สองพันยี่สิบสาม เนี่ยเกือบๆปลายปีกว่าเขาจะออกรุ่นใหม่มาอีกเนี่ยผมว่าอีกสักพักหนึ่งเลยนะ ตรงนี้ก็ยังใช้ได้อีกยาวๆเลยนะครับ ตอนนี้อยู่ที่ หนึ่งหมื่นแปดพันห้าร้อย บาท ซึ่งจุดเด่นของเขาเนี่ยแน่นอนครับ มีหน้าจอหลังที่ค่อนข้างใหญ่ สามารถที่จะทัชสกรีนได้แบบลื่นไหล แล้วก็มีหน้าจอแบบหน้าจอหน้าด้วยนะครับ ซึ่งหน้าจอหน้าของตัว GoPro สิบเอ็ด เนี่ยก็สามารถดู compose ดูการตั้งค่าอะไรต่างๆ ได้แบบค่อนข้างดีนะครับ แต่ว่าตัวหน้าจอของ GoPro สิบเอ็ด เนี่ยไม่ใช่เป็นแบบทัชสกรีนนะครับ ทัชสกรีนแค่หน้าจอหลังเท่านั้น อันนี้ก็ถือว่าเป็นจุดเด่นของตัวกล้อง Action Cam ณ ยุคปัจจุบันนี้นะครับ ต้องมีหน้าจอหน้าแล้วก็หน้าจอหลังนะครับ แล้วก็ตัวนี้นะครับสามารถถ่ายวิดีโอได้สูงสุดก็คือ ห้าจุดสาม เค นะครับ แล้วก็สามารถที่จะถ่ายภาพนิ่งได้ถึง ยี่สิบเจ็ด ล้านเมกะพิกเซลเลยนะครับ ก็มีการพัฒนามาจากตัวเก่าๆนะครับ พวกตัวกล้อง GoPro เก้า GoPro แปด อะไรพวกนี้นะครับ ได้พัฒนาภาพนิ่งเนี่ยดีมากขึ้นแน่นอนนะครับ แล้วก็เรื่องของวิดีโอเนี่ยถ่ายได้ความละเอียดสูงสุดก็คือ ห้าจุดสาม เค นะครับ ก็คือถือว่าเป็นไฟล์วิดีโอ Action Cam ที่ค่อนข้างเอาเรื่องนะครับ แถมยังสามารถถ่ายเป็นแบบ สิบ บิตได้ด้วยนะ เปิดแบบถ้าเกิดคนที่เน้นเรื่องของการทำแสงทำสีต่อเนี่ย สิบ บิตเนี่ยถือว่าสำคัญนะครับ เพราะว่ามันจะให้เรื่องของเฉดสีที่มากขึ้นถึง หนึ่งพัน ล้านเฉดสีเลยนะครับ จึงทำให้ตัวกล้อง Action Cam GoPro สิบเอ็ด ตัวนี้นะครับ เป็นตัวกล้องที่น่าใช้มากๆสำหรับคนที่เริ่มต้นใช้งานตัวกล้อง Action Cam ก็ได้ หรือว่าสาย Advanced หน่อย เอาไปติดเป็นกล้อง สอง กล้อง สาม ในการถ่ายรายการต่างๆนะครับ เพราะว่าตัวนี้อย่างที่บอกไปว่าสามารถถ่ายได้ถึง สิบ บิตนะครับ แล้วก็ตัวนี้แน่นอนครับว่าเรื่องของการกันน้ำเนี่ยสามารถที่จะดำน้ำได้เลย โดยที่ใช้ตัวเขาเนี่ยดำลงไปเลย สิบ เมตรนะครับสำหรับตัวนี้นะครับ แล้วก็มีเรื่องของกันสั่นแน่นอนครับ Hyper Smooth ห้าจุดศูนย์ นะครับ แล้วก็จะมีเรื่องของล็อกเส้นขอบฟ้าด้วยเป็น สามหกศูนย์ Horizon Lock นั่นเองนะครับ เวลาเราเดินถ่ายแบบเอียงๆเนี้ย มุมภาพมันก็จะไม่เอียงตามนะครับ กล้อง Action Cam เดี๋ยวนี้ไม่ต้องพึ่งพาไม้กันสั่นเลย ตัวนี้นะครับ ตัวเดียวถือแบบดื้อๆแบบนี้เลย ภาพเนี่ยนิ่งกริบเลยนะครับ ก็การสั่นของตัวกล้องตัวนี้ค่อนข้างดีมากๆ ตัวนี้เลยเข้าวินมาเป็นอันดับหนึ่งเลยนะครับ ตัวกล้อง GoPro สิบเอ็ด ไม่ใช่อันดับหนึ่งสิ ถือว่ามันแล้วแต่สไตล์แล้วกันนะครับ ว่าเฮ้ยใครชอบ GoPro ใครชอบเรื่องของ ดี เจ ไอ ใครชอบแบบกล้อง สามหกศูนย์ อะไรอย่างนี้นะครับ ก็ไม่จัดอันดับแล้วกันว่าอันไหนมาชนะเลิศอะไรอย่างเงี้ยครับ ก็ถือว่าเป็น ห้า รุ่นที่น่าใช้แล้วกันนะครับ แถมอีกอย่างหนึ่งก็คือเรื่องของอุปกรณ์เสริมต่างๆ มีมาให้แบบเยอะมาก ไม่ว่าจะเป็นแบตเสริม เรื่องของไมค์เรื่องของเคสกันกระแทก เอ่อ เรื่องของ housing กันน้ำ ไม้เซลฟี่อะไรต่างๆนะครับ มีมาให้แบบเยอะมากทั้งของแบรนด์เขาเองทั้งของ เอ่อ แบรนด์นอกนะครับ ก็มีมาให้เลือกใช้แบบเยอะแยะมากมายเลย อันนี้ก็คือตัว GoPro สิบเอ็ด เรามาดูกล้องอีกตัวหนึ่งที่น่าสนใจนะครับ เป็นกล้องตัวที่สองที่เราหยิบยกขึ้นมา ตัวนี้ก็ออกมาพร้อมกับตัว GoPro สิบเอ็ด เลย แน่นอนครับ เป็นอีกหนึ่งแบรนด์ที่น่าสนใจ ตัวนี้เป็น ดี เจ ไอ Osmo Action สาม นะครับ ตัว Action สอง เนี่ยก็จริงๆก็ชอบนะ แต่ว่ามันดูรู้สึกว่ามันจะใช้ยากดูแบบต้องทนุถนอมนิดนึงนะครับ พอออกตัวนี้มาใหม่เป็นตัว Osmo Action สาม ที่รูปทรงเนี่ยมันจะคล้ายๆกับตัว Osmo Action ตัวแรกนะครับ มันมีความบึกบึน ความคงทนแล้วก็แข็งแรงนะครับ ตัว Osmo Action สาม เนี่ยจึงน่าใช้มากๆสำหรับสายถ่าย Vlog ท่องเที่ยว สายลุยอะไรต่างๆเนี่ยตัวนี้นะครับจบเลย ซึ่งตัวนี้นะครับเป็นตัว ดี เจ ไอ Osmo Action สาม ตัวนี้จุดเด่นกว่าคู่แข่งก็คือเรื่องของราคานั่นเองนะครับ ราคาตัวนี้ออกมาอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อย บาท ราคานี่คือแบบดีเลยนะ แต่ว่าสามารถใช้งานได้เหมือนตัวกล้องแอคชั่นที่มีราคาเอ่อเกือบ สองหมื่น นั่นเองนะครับ หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อย จุดเด่นตัวนี้นะครับก็คือมีหน้าจอหน้าหลังเหมือนกันนะครับ อย่างที่บอกว่าตัวกล้อง Action Cam ในปี สองพั พันยี่สิบสอง สองพันยี่สิบสาม เนี่ยถ้าไม่มีหน้าจอเอาไว้ดู compose เวลาเราเดิน vlog นะครับ มันค่อนข้างที่จะเอาไปนิดนึงนะครับ ตัวหน้าจอหลังหน้าจอหน้าเนี่ยต้องมาแน่นอนนะครับ ซึ่งจุดเด่นของตัว Osmo Action สาม ตัวนี้นะครับ มีหน้าจอหลังเนี่ยอยู่ที่ สองจุดสองห้า นิ้วนะครับ เป็นหน้าจอที่ค่อนข้างกว้างมากๆเลยนะ หน้าจอหลังเนี่ย แล้วก็เป็นระบบทัชสกรีน เรื่องของระบบทัชสกรีนของตัว ดี เจ ไอ Osmo Action สาม เนี่ยค่อนข้างลื่นไหลแล้วก็ไม่มีปัญหานะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือเรื่องของหน้าจอหน้านะครับ ความกว้างอยู่ที่ หนึ่งจุดสี่ นิ้วนั่นเอง แถมยังเป็นหน้าจอแบบทัชสกรีนได้ด้วยนะครับ สามารถที่จะตั้งค่าอะไรทุกอย่างเนี่ยผ่านตัวหน้าจอหน้าได้ ราคา หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อย แถมได้หน้าจอหน้าแบบทัชสกรีน โดยที่เวลาเราตั้งค่าเนี่ยเราไม่ต้องไปปรับด้านหลังแล้วก็ค่อยมาเซลฟี่ ปรับด้านหลังแล้วค่อยมาเซลฟี่ อันนี้คือถ้าเกิดเราเซลฟี่อยู่ เราสามารถปรับที่ตัวหน้าจอหน้าได้เลย ทัชสกรีนที่หน้าจอหน้าได้เลยนะครับ ตัวนี้สามารถที่จะถ่ายความละเอียดวิดีโอสูงสุดก็คือ โฟร์ เค หนึ่งร้อยยี่สิบ frame rate นะครับ อันนี้ยังไม่ถึง ห้า เค นะ แต่ว่าจริงๆแล้วถ้าเรานำไปใช้ธรรมดาลงสื่อโซเชียลธรรมดานะครับ โฟร์ เค เนี่ยผมถือว่าเหลือๆเลยนะ แล้วก็ตัวนี้นะครับสามารถที่จะถ่ายภาพนิ่งได้ สิบสอง ล้านเมกะพิกเซลนะครับ ก็ถือว่าเป็นแบบใช้งานได้ปกติเลย ภาพนิ่งนะครับ พอถ่ายออกมาแล้วก็ถือว่าโอเคนะ ไม่ได้ขี้เหร่เลย สิบสอง ล้านเมกะพิกเซลเลยนะครับ ซึ่งจริงๆแล้วในตัวสมาร์ทโฟนหลายๆรุ่นนะครับ ก็ใช้กล้อง สิบสอง ล้านเมกะพิกเซลนั่นเองนะ ตัวนี้สามารถถ่ายภาพได้เลย แล้วก็ ต้องบอกก่อนว่าตัว GoPro สิบเอ็ด แล้วก็ตัว Osmo Action สาม ตัวนี้สามารถที่จะถ่ายเป็นพวกสีเนี่ยเป็นสีจืดได้ เพื่อเราจะนำไปแต่งเติมสีสันได้นะครับ ซึ่งตัวนี้ Osmo Action สาม เมื่อเราอัปเดตเฟิร์มแวร์ก่อนสิ้นปีนี้ สองพันยี่สิบสอง นะครับ มันจะมีไฟล์ สิบ บิตมานั่นเองนะครับ สามารถที่จะเก็บเฉดสีได้มากถึง หนึ่งพัน ล้านเฉดสีเหมือนกันเลยนะครับ ก็สามารถที่จะนำ footage ของเราเนี่ยไปแต่งเติมสีสันต่างๆ เพิ่มเติมได้เลยนะครับ แล้วก็ตัวนี้ให้ค่าสีแบบไฟล์ Log มาด้วยนะ เราสามารถถ่ายเป็นสีจืดแล้วก็ไปแต่งเติมสีสันได้เพิ่มเติมนะครับ ตัวนี้สามารถกันน้ำลึกได้เด่นมากๆ ลึกกว่าตัว GoPro สิบเอ็ด ทั้งตัวของเขาเนี่ยไม่ต้องใส่ housing ลงไปเลย สิบหก เมตรนะครับ สามารถดำน้ำได้ลึกถึง สิบหก เมตรสำหรับตัว ดี เจ ไอ Osmo Action สาม ตัวนี้นะครับ แล้วก็เรื่องของการสั่นต่างๆเนี่ยดีมากอยู่แล้วนะครับ เรื่องของ Rock Steady สามจุดศูนย์ ของเขาเนี่ยทำได้ดีมาก แล้วก็จะมีเรื่องของการล็อกเส้นขอบฟ้าแบบนี้ด้วยนะ ก็คือตัว Horizon Steady นั่นเอง เวลาเราเดินเอียงแบบนี้ตัวมุมภาพมันก็จะไม่เอียงตามนั่นเองนะครับ อันนี้ก็คือตัว Osmo Action สาม กล้องอีกหนึ่งตัวที่น่าสนใจมาก เพราะว่า ราคาแล้วก็เรื่องของฟังก์ชันต่างๆ ก็มีมาให้ครบไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการถ่ายแบบ slow motion GoPro สิบเอ็ด ก็มีตัว Osmo Action สาม ตัวนี้ก็มีเรื่องของการถ่าย Time Warp Time Lapse อะไรต่างๆ ตัว Osmo Action สาม ก็มีตัว GoPro สิบเอ็ด ก็มีเหมือนกันนะครับ อันนี้ก็คือตัวที่ สอง ที่น่าใช้อยู่พอสมควรเลยนะครับ ตัว ดี เจ ไอ Osmo Action สาม นะครับ อีกตัวหนึ่งนะครับ เป็นกล้องที่เฮ้ยหลายคนงงว่ามันใช้กล้อง Action Cam ไหม บอกเลยว่าตัวนี้ก็เป็นตัวกล้อง Action Cam เหมือนกันนะครับ ตัวนี้เป็นของแบรนด์ Insta สามหกศูนย์ นะครับ เป็นตัว เอ็กซ์ สาม นั่นเองนะ เป็นกล้อง สามหกศูนย์ Action Cam นั่นเองนะ ซึ่งตัวนี้ราคาเนี่ยก็โอเคอยู่นะ ราคาอยู่ที่ หนึ่งหมื่นเจ็ดพันห้าร้อย บาทนะครับ ก็ราคานี้เราได้เรื่องของความอเนกประสงค์มากๆนะครับ ก็คือเรื่องของการถ่ายเป็นตัวกล้อง สามร้อยหกสิบ องศาก็ได้ เพราะว่าตัวกล้องของเขาเนี่ยจะมี สอง เลนส์สามารถที่จะถ่ายด้านหน้าแล้วก็ด้านหลังพร้อมกันได้เลย มาประกบกันกลายเป็นกล้อง สามร้อยหกสิบ องศานะครับ ซึ่งตัวนี้สามารถถ่ายได้ความละเอียดสูงสุดก็คือ ห้าจุดเจ็ด เค นั่นเองนะครับ ที่โหมด สามร้อยหกสิบ องศา แล้วก็จุดเด่นของตัวนี้นะครับ ได้พัฒนามาจากตัว วัน เอ็กซ์ สอง นะครับ ก็คือเรื่องของหน้าจอ ตัว วัน เอ็กซ์ สอง นะครับ เขาจะมีเรื่องของหน้าจอที่เป็นแบบกลมๆ มันเล็ก หลายคนเนี่ยติติงว่า เฮ้ย หน้าจอมันเล็กไปหรือเปล่า อยากได้หน้าจอที่มันใหญ่ขึ้น แน่นอนครับ ตัว เอ็กซ์ สาม เนี่ย เขาได้มีการพัฒนาจากตัว วัน เอ็กซ์ สอง มานะครับ เป็นตัว เอ็กซ์ สาม ตัวนี้ ซึ่งหน้าจอเนี่ยใหญ่มาก สามารถที่จะทัชสกรีน เรื่องของการตั้งค่าอะไรต่างๆเนี่ยค่อนข้างดีนะครับ เรื่องของการตั้งค่าเรื่องของการใช้งานต่างๆเนี่ยทัชสกรีนได้ดีแล้วก็ลื่นไหลมากๆเลย เพราะฉะนั้นตัวนี้กล้อง สามร้อยหกสิบ องศาที่มีหน้าจอทัชสกรีนที่ใหญ่มันเป็นข้อดีมากๆนะครับ เวลาเราดู compose อะไรต่างๆ ก็ดีเหมือนกันนะครับ แล้วก็ตัวนี้นะครับสามารถที่จะถ่ายวิดีโอแบบ single lens ก็คือวิดีโอเหมือนเนี้ยเหมือน GoPro สิบเอ็ด เหมือนตัวกล้อง Osmo Action สาม นะครับ ก็สามารถที่จะถ่ายได้ เพราะว่าตัวนี้เขามีโหมด Single Lens นั่นเอง สามารถที่จะใช้เลนส์ใดเลนส์หนึ่งถ่ายมาโดยที่ไม่ใช่ สามหกศูนย์ ถ่ายมาปุ๊บดึง footage เนี่ยลงมือถือแล้วก็โพสต์ได้เลยนะครับ เราสามารถเลือกถ่ายได้แบบว่าเลนส์ข้างหลังก็ได้ หรือว่าเลนส์ข้างหน้าก็ได้นะครับ เป็นแบบ Single Lens นั่นเองนะ อันนี้สามารถถ่ายความละเอียดสูงสุดก็คือ โฟร์ เค นั่นเองนะ โฟร์ เค เนี่ยก็เทียบเท่ากับตัว Osmo Action สาม เลยนะครับสำหรับตัวกล้องตัวนี้ แต่ว่าตัวนี้ถ้าเกิดเราอยากถ่ายแบบครบๆเลย เวลาไปเจอสถานที่ผู้คนมากๆ แล้วเราแบบ มัน compose ได้ยากมากๆเลย เราอยากเก็บบรรยากาศทุกอย่างมาในคลิปเดียวที่เราถ่ายมาเนี่ย สมมุติว่าเราไปเที่ยวเมืองนอกไปเที่ยวญี่ปุ่นไปเที่ยวอะไรต่างๆนะครับ แล้วเราอยากเก็บความประทับใจทั้งหมดเนี่ยมา แบบครบครันนะครับ ผมว่าตัวกล้อง สามหกศูนย์ ตัวนี้เหมาะมากที่จะเดินทางไปเที่ยวต่างประเทศกับเรานะครับ เพราะว่าเราถ่ายมาทีเดียวเนี่ยยื่นไม้ไม่ต้องยาวมากก็ได้ ยื่นไม้ประมาณนี้ไม่เกิน หนึ่ง เมตรนะครับ สามารถที่จะเก็บบรรยากาศรอบข้าง สามารถที่จะเก็บอารมณ์ตอนเราเดินแบบเต็มตัวได้เลย อันนี้ถือว่าเป็นกล้องที่ไม่มีกล้องตัวไหนสามารถทำได้นอกจากตัวกล้องที่เป็น สามร้อยหกสิบ องศาเท่านั้นนะครับ ถึงจะเก็บ footage มาแบบรอบตัวได้เลย แล้วก็ถ้าเกิดเราไม่อยาก reframe ขี้เกียจ reframe ก็สามารถที่จะถ่ายเป็นแบบวิดีโอปกติได้ด้วยนะครับ ซึ่งตัวนี้นะครับสามารถที่จะถ่ายภาพนิ่งได้ถึง เจ็ดสิบสอง ล้านเมกะพิกเซลเลยนะ เรื่องของภาพนิ่งเนี่ยค่อนข้างโอเคมากๆเลยนะ แล้วก็ทั้ง สาม ตัวนี้ผมลองใช้มาหมดแล้ว จริงๆอ่ะชอบทั้ง สาม ตัวเลย ทำงานได้ดีทั้ง สาม ตัว แต่ที่ชอบสุดก็คือตัวนี้ เพราะว่ามันใช้งานได้อเนกประสงค์ ถ่ายภาพนิ่งอะไรต่างๆ เหมือนมือถือเหมือนกล้อง Action Cam สอง รุ่นนี้เลยนะครับ แล้วก็สามารถที่จะกันน้ำได้ลึกนะครับ ตัวนี้ก็ สิบ เมตร ไม่ต้องใส่ housing เนี่ยแค่เฉพาะตัวของเขาเนี่ยดำลงไปเลยนะครับ ถ่ายภาพใต้น้ำเป็นแบบ สามร้อยหกสิบ องศา ตัวนี้ก็ถือว่าเก็บ footage มาได้ค่อนข้างครบครัน แน่นอนนะครับ ถ้าเกิดเราใช้เป็นกับแบบกล้องเดี่ยวอย่างเงี้ย แล้วเราดำลงไป เราไปเจอปลาเจออะไรอย่างเงี้ย เฮ้ย เราอยากถ่าย แต่ว่าเราเราถ่ายไม่ทัน สอง ตัวเนี้ย มันจะค่อนข้างที่จะจำกัดนิดนึงนะครับ คือเราต้องหันไปหันมา แล้วเวลาดำน้ำบางทีเราเนี่ยอาจจะไม่สะดวกที่จะพลิกไปพลิกมานะครับ แต่ถ้าเกิดเป็นกล้อง สามร้อยหกสิบ องศาเนี่ย เราใส่ไม้เซลฟี่ปุ๊บ ยื่นไปแบบนี้ แล้วก็เราก็ดำน้ำนะครับ เก็บมาหมด แล้วเรามา reframe ทีหลัง รับรองไม่พลาดช็อตสำคัญแน่นอน อันนี้ถือว่าเป็นกล้องที่อเนกประสงค์จริงเหมือนตามที่ผมบอกเลยนะครับ แล้วก็จะมีเรื่องของโหมดของการถ่ายเป็นแบบ webcam mode นั่นเองนะครับ ใช้กล้องตัวนี้เป็นเว็บแคมนะครับ เวลาเราประชุมออนไลน์อะไรต่างๆเนี่ย เราตั้งไว้ปึ๊กแค่นี้นะครับ เราสามารถที่จะเห็นได้มุมกว้างเลย ถ้าเกิดเรานั่งล้อมโต๊ะกันอยู่เนี่ย ก็สามารถที่จะเห็นแบบ สามร้อยหกสิบ องศาได้เลย โดยเขาจะคลี่ออกมาเป็นแบบแผ่นเดียวครบทุกคนเลยนะครับ อ่านี่ก็คือจุดเด่นๆของตัวกล้องตัวนี้ อีกหนึ่งตัวนะครับ ก็คือตัวที่สี่แล้วที่เรานำรวบรวมมาให้ก็คือตัว Insta เหมือนเดิมนะครับ เพราะว่าตัวแบรนด์ของ Insta เนี่ยเขาทำตัวกล้องออกมาหลากหลายมากๆ เพราะฉะนั้นมันจะเข้ามาถึง สาม ตัวเลยในคลิปนี้นะครับ ก็แน่นอนเลยจะเป็นกล้อง Action Cam ที่มีขนาดเล็กมากๆ ขนาดจิ๋วมากๆเลยนะครับ ตัวนี้จะเป็น Insta สามหกศูนย์ Go ทู นั่นเองนะ ซึ่ง Go ทู เนี่ยราคาค่อนข้างประหยัดนะครับ หนึ่งหมื่นสองพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า บาทสำหรับตัวความจุภายใน หกสิบสี่ กิกะไบต์นั่นเองนะครับ เป็นตัวกล้อง Action Cam ที่มีขนาดเล็กมากๆ เล็กสุดๆเลยนะครับ แล้วก็ใช้งานได้สะดวกสบายมากๆ ตัวนี้เหมาะมากสำหรับคนที่อยากได้กล้องที่ไม่เตะตานะครับ สามารถแปะตามจุดต่างๆได้นะ ก็ตัวนี้ข้อดีของเขาก็คือตัวเล็กน้ำหนักเบานะครับ แต่ว่าเรื่องของหน้าจออันนี้ไม่มีนะครับ แล้วก็เรื่องของการเพิ่มหน่วยความจำเนี่ยไม่มี เขาจะใช้ความจำภายในตัว จริงๆแล้วความจำภายในตัว หกสิบสี่ กิกะไบต์เนี่ยก็ค่อนข้างเยอะนะครับ เพราะว่าเวลาผมใส่ Memory Card เข้าไปในตัวพวกนี้ผมก็จะใช้ประมาณ สามสิบสอง หรือว่า หกสิบสี่ กิกะไบต์ประมาณนี้นะครับ แต่ว่าตัว Insta สามหกศูนย์ Go ทู เนี่ยจะมี สอง ความจำมาให้ก็คือเรื่องของ สามสิบสอง กิกะไบต์แล้วก็ หกสิบสี่ กิกะไบต์นั่นเองนะครับ ส่วนมากก็เลือกซื้อเป็น หกสิบสี่ กิกะไบต์นะครับ หนึ่งหมื่นสองพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า บาทนั่นเองนะ ตัวนี้สามารถที่จะถ่ายวิดีโอได้สูงสุดก็คือ สาม เค ห้าสิบ frame rate นะครับ แล้วก็แล้วก็ตัวกล้อง Insta สามหกศูนย์ Go ทู ตัวนี้นะครับ สามารถที่จะถ่ายภาพนิ่งได้ถึง เก้า ล้านเมกะพิกเซลเลยนะครับ รูปภาพถ่ายออกมาเนี่ยก็ถือว่าโอเคมากๆเลยนะครับ สามารถดำน้ำลึกได้แค่ สี่ เมตรเท่านั้นเองนะครับ แล้วก็ในชุดของเขาเนี่ยจะมีตัวรีโมทคอนโทรลที่ค่อนข้างตัวเล็กน่ารักนะครับ ถ้าเกิดเรากางขาออกเนี่ยมันจะเหมือนตัวกระต่ายเลยนะ ข้อเสียของเขาก็มีอย่างที่ผมบอกครับ คือมันไม่มีหน้าจอเอาไว้ compose นะครับ ถ้าเกิดเราต้องการที่จะต่อหน้าจอเนี่ยก็แค่เอาต่อเข้าแอปพลิเคชัน แล้วเราก็ดูผ่านตัวแอปพลิเคชัน เวลาหน่วยความจำเต็มเราก็ดาวน์โหลด footage ลงตัวสมาร์ทโฟนของเรา แต่จุดเด่นของเขาก็คือเรื่องของตัวเล็กน้ำหนักเบาพกพาง่ายๆนะครับ สามารถที่จะติดตามจุดต่างๆ แล้วเราก็เดินเที่ยวได้เลย โดยที่เราไม่ต้องไปพะวงเรื่องของการถือไม้เซลฟี่อะไรอย่างนี้ ถ้าเกิดเราต้องการถ่ายบรรยากาศรอบข้าง แต่ถ้าเกิดเราต้องการเซลฟี่ เราก็ใส่ตัวเคสของเขาเนี่ย แล้วก็ถือเซลฟี่ สามารถใช้ตัวเคสของเขาเนี่ยเป็นรีโมทคอนโทรลแล้วก็เป็นตัว power bank ชาร์จตัวกล้องของเขาได้นะครับ Insta สามหกศูนย์ Go ทู อันนี้ก็คือกล้องตัวที่ สี่ ที่เรานำมาให้ดูกันนะครับ ก็ถือว่าเป็นกล้องที่มีคุณสมบัติพิเศษต่างจากตัวอื่น ก็คือตัวเล็กน้ำหนักเบาไม่เตะตานะครับ เวลาเราเดินเข้าไปถ่ายตามจุดต่างๆ เรามาดูกล้องตัวที่ ห้า นะครับ ก็ยังเป็นกล้องของแบรนด์ Insta สามหกศูนย์ นะครับ อย่างที่บอกไปว่าตัวแบรนด์ Insta สามหกศูนย์ เนี่ยเขาทำตัวกล้องออกมาหลากหลายรูปแบบหลากหลายแนวมากๆเลย จริงๆแล้วยังมีอีกหลายรุ่น แต่ผมชอบตัวนี้นะครับ เลยหยิบยกขึ้นมาเป็นตัวที่ ห้า ในการรวบรวมตัวกล้อง Action Cam ในปี สองพันยี่สิบสอง ถึง สองพันยี่สิบสาม นะครับ นั่นก็คือตัว Insta สามหกศูนย์ วัน อาร์ เอส Twin Edition นั่นเองนะครับ กล้องตัวนี้ก็มีความเอ่ออเนกประสงค์เหมือนกันนะครับ คล้ายๆกับตัวนี้แต่ว่าหลักการใช้งานมันจะต่างกันนิดหน่อยนะครับ ตัวนี้มันจะเป็นตัวเลนส์ภายในตัวเลย ไม่สามารถถอดประกอบได้ แต่ว่าตัวกล้อง สามหกศูนย์ วัน อาร์ เอส Twin Edition เนี่ยเขาจะมี สอง เลนส์มาให้นะครับ ก็จะมีทั้งเลนส์แบบ สามร้อยหกสิบ องศา แล้วก็จะเป็นเลนส์แบบ single lens นะครับ เหมือนเลนส์เนี่ยเวลาเราต่อเลนส์ สามร้อยหกสิบ องศานะครับ ตัวนี้ก็จะใช้เหมือนกับตัวกล้อง สามร้อยหกสิบ องศา สามารถเก็บภาพบรรยากาศอะไรต่างๆ มาได้แบบครบครัน แต่ถ้าเกิดเราต้องการที่จะถ่ายเป็นแบบ Action Cam ธรรมดา เราก็สามารถเปลี่ยนเลนส์เป็นแบบเลนส์เดี่ยวของเขาเนี่ยให้เหมือนกับตัว GoPro หรือว่าตัว ดี เจ ไอ Action เนี่ยก็สามารถที่จะเปลี่ยนได้เลย อันนี้ก็มีมาให้เราค่อนข้างที่จะใช้เลือกใช้ได้แบบอเนกประสงค์เลยนะครับ ซึ่งชุดนี้ วัน อาร์ เอส Twin Edition เนี่ยราคาอยู่ที่ หนึ่งหมื่น แปดพันห้าร้อย บาทนั่นเองนะครับ แน่นอนเลยว่าตัวนี้หน้าจอทัชสกรีนก็มีเหมือนกันนะครับ แต่มันไม่ใช่หน้าจอทัชสกรีนหน้าหลังนะเขาจะเป็นตัวหน้าจอทัชสกรีนด้านเดียว เพราะว่าเราสามารถที่จะพลิกเลนส์เนี่ยกลับมาเซลฟี่ตัวเองก็ได้ หรือว่าจะถ่ายด้านหน้าก็ได้ โดยการพลิกเลนส์ไปมานั่นเองนะครับ สามารถที่จะถ่ายวิดีโอได้สูงสุดนะครับ สามหกศูนย์ เนี่ยก็คือ ห้าจุดเจ็ด เค นั่นเองที่ สามสิบ frame rate แล้วก็สามารถใช้เลนส์ตัวธรรมดาเนี่ยก็คือสามารถถ่ายได้ถึง โฟร์ เค โฟร์ เค ก็เหมือนกับตัวกล้อง ดี เจ ไอ Osmo Action สาม เลย ความละเอียดเท่ากันนะครับ แล้วก็สามารถถ่ายภาพได้ถึง สี่สิบแปด ล้านเมกะพิกเซลนะครับ แล้วก็สามารถที่จะดำน้ำได้ ห้า เมตรนั่นเองนะครับ เรื่องของการสั่นอะไรต่างๆเนี่ยก็มีมาให้นะครับ ซึ่งการสั่นเนี่ยเขาจะมีมาให้อยู่ในตัว เอ ไอ ของเขานะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ โฟร์ Stage โฟร์ Stage เนี่ยมันก็มีมาตั้งแต่ตัวแรกๆแล้ว มันจะเป็นการสั่นที่ฝังอยู่ในเนื้อไฟล์นั่นเองนะครับ แล้วก็เราสามารถเลือกเป็นแบบโพสต์ได้นะครับ ก็คือเอ่อมาเปิดกันสั่นทีหลังภายในแอปพลิเคชันเนี่ยก็สามารถทำได้ เราสามารถเลือกได้เลยนะครับ อันนี้ก็ถือว่าเป็นกล้องอีกหนึ่งตัวที่น่าสนใจนะครับสำหรับตัวกล้อง Action Cam ตัวนี้นะ จุดเด่นของเขาก็คือสามารถเปลี่ยนเลนส์ได้ เปลี่ยนเป็นเลนส์แบบเลนส์ธรรมดานะครับ สามารถประกอบร่างได้ หรือว่าสามารถเปลี่ยนเป็นแบบกล้อง สามร้อยหกสิบ องศาก็ได้นะครับ ก็ถือว่าเป็นกล้องอีกหนึ่งตัวที่น่าใช้นะครับสำหรับคลิปหน้าเราจะมีการรวบรวมตัวอุปกรณ์ตัวไหนนะครับ มาให้ได้รับชมกันอีกติดตามชมส่วนวันนี้หมดเวลาของผมแล้วครับ สวัสดีครับ